ที่มาของนโยบายประกันราคาข้าวนะคะ ข้าวเป็นสินค้าเกษตรที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อต่อประเทศไทย และด้วยปริมาณราคาและผลผลิตที่ไม่แน่นอนจึงส่งผลทำให้เกิดปัญหาความยากจนและการกระจายรายได้ แม้ว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จะได้ระบุว่ารัฐบาลต้องสนับสนุนระบบเศรษฐกิจเสรีโดยปล่อยให้ราคาสินค้าเป็นไปตามกลไกตลาด แต่ในทางปฏิบัติรัฐบาลจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาพืชผลเกษตรกรตกต่ำ เพื่อให้เกษตรกรซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศได้รับผลกระทบ จึงจำเป็นต้องมีมาตรการแทรกแซงราคาข้าว โดยมีโครงการประกันราคาราคาข้าวเป็นนโยบายที่สำคัญในเวลาที่ผ่านมา ปัจจัยกดดันทำให้รัฐบาลต้องปรับเปลี่ยนมาตรการแทรกแซงตลาดข้าวเป็นประกันราคาข้าวแทนการจำนำคือ ถ้าพิจารณาการส่งออกข้าวในระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา โอกาสที่ไทยจะสูญเสียตำแหน่งประเทศผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลก เนื่องจากช่องทางของราคาข้าวของไทยและประเทศคู่แข่งสำสำคัญอย่างเวียดนามเพิ่มขึ้น การเปิดเสรีตลาดข้าวในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตามพันตามพันธกิจขององค์การการค้าโลก นับเป็นปัจจัยกดดันให้ไทยต้องปรับมาตรการแทรกแซงราคาข้าว เนื่องจากมีการตั้งข้อสังเกตว่าไทยยังดำเนินมาตรการแทรกแซงราคาข้าว โดยมาตรการรับจำนำจะมีข้าวจากประเทศเพื่อนบ้านทะลักเข้ามาในประเทศเป็นจำนวนมาก เนื่องจากราคาข้าวอยู่ในของไทยอยู่ในเกณฑ์สูง ทำให้รัฐบาลต้องเพิ่มงบประมาณเป็นจำนวนมาก ถ้ายังต้องดำเนินการดำเนินการรับจำนำข้าว ผลกระทบที่ต้องจะจับตาของการเปลี่ยนแปลงมาใช้มาตรการประกันราคาข้าวมีดังนี้ หนึ่ง ราคาในประเทศ ราคาข้าวในประเทศไทยซึ่งอยู่กับกลไกตลาด เนื่องจากข้อแตกต่างสำคัญของมาตรการรับจำนำกับมาตรการประกันราคาข้าว คือมาตรการรับจำนำจะเป็นการดึงปริมาณข้าวออกมาจากตลาด โดยเฉพาะในช่วงต้นต้นฤดูกาลผลิตที่จะมีปริมาณข้าวส่งออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมาก ในขณะที่การประกันราคาข้าว ปริมาณข้าวทั้งหมดยังอยู่ในตลาด หรืออาจกล่าวได้ว่าราคาข้าวในประเทศไทยมีแนวโน้มผันผวนมากกว่าการใช้มาตรการรับจำนำข้าว สอง การส่งออกข้าวของไทย วงการค้าข้าวจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะการแข่งขันในระยะ ในระหว่างพ่อค้า ข้าวในทุกระดับจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากราคาข้าวจะเป็นไปตามกลไกตลาดซึ่งมาจากปริมาณการผลิตและความต้องการปริมาณข้าวทั้งหมดจะอยู่ในตลาดโดยจะไม่มีการแข่งขันระหว่าง ข้าวรัฐบาลและข้าวเอกชนอีกต่อไป สาม รายได้ของเกษตรกรการแทรกแซงตลาดข้าวโดยการใช้มาตรการประกันราคาข้าวนั้นจะมีเพียงกลุ่มชาวนาเท่านั้นที่จะทราบอย่างชัดเจนได้ว่ารายได้ที่จะได้รับเนื่องจากรัฐบาลเป็นผู้จ่ายส่วนต่างระหว่างราคาประกันข้าว กับราคาตลาดให้กับชาวนา อย่างไรก็ตามชาวนาจะได้รับการประกันราคาข้าวนั้นต้องเป็นชาวนาที่มา ขึ้นทะเบียนเท่านั้น สี่ ตลาดซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้า บทบาทของตลาดซื้อขายเกษตรล่วงหน้ามีแนวโน้มเพิ่มความสำคัญมากขึ้น เนื่องจากบรรดาพ่อค้าต้องรับภาระความเสี่ยงในเรื่องราคาและราคาในประเทศมีแนวโน้มผันผวนมากขึ้นกว่าในช่วงที่มีการใช้มาตรการรับจำนำ ดังนั้นบรรดาพ่อค้าข้าวที่มีความรู้และความเข้าใจถึงกลไกของการดำเนินการของตลาดซื้อขายล่วงหน้าก็จะหันมาใช้บริการมากขึ้น ทั้งนี้เพื่อลดความเสี่ยงทางด้านราคา คิด ห้า ราคาสินค้าเกษตรอื่นๆ มีแนวโน้มว่ารัฐบาลจะหันมาใช้มาตรการราคาประกัน ข้าวกับเกษตรแทรกแซงตลาดสินค้าเกษตรทุกประเภทโดยดำเนินการไปแล้วกับสินค้า มันสำปะหลังและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทำให้คาดการณ์ได้ว่าราคาสินค้าเกษตรจะผันผวนไปตามฤดูกาล หก ภาระ ของรัฐบาลประเด็นสำคัญของการปรับเปลี่ยนมาตรการรับจำนำข้าว มาเป็นการประกันราคาข้าวก็คือภาวะของรัฐบาลลดลง โดยรัฐบาลไม่ต้องใช้เงินหมุนเวียนมากเท่ากับการจำนำข้าว ลดภาระค่าใช้จ่ายในการเก็บ รักษาสต็อกข้าว
ครับสำหรับในแง่ของนโยบายประกันราคาข้าวนะครับชาวนาทุกคนจะมีสิทธิ์จำนำข้าวนะครับ กับโรงสี แล้วถ้าโรงสีเนี่ยตุกติกนะครับไม่ให้ราคาที่ใกล้เคียงกับรัฐบาลกำหนดนะครับชาวบ้านสามารถย้ายโรงสีเพื่อรับรับจำนำรับจำนำข้าวใหม่นะครับ เพราะจะได้ได้ราคาที่ใกล้เคียงกับรัฐบาลที่กำหนดนะครับ ครับสำหรับนโยบายนี้เนี่ยเป็นนโยบายที่ใหม่นะครับ ซึ่งมาแรงในของรัฐบาลในปีนี้นะครับแต่ ถ้าจะเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์เนี่ยก็ยังมีปัญหาหลายด้านนะครับ ประการแรกนะครับ ข้าวเนี่ยที่ชาวนาได้ไปจำนำกับรัฐบาลเนี่ยทำให้รัฐบาลได้รับข้าวที่มหาศาล นะครับจะมีปัญหาในเรื่องการส่งออกกับราคานะครับในไปตลาดโลกในข้อที่หนึ่งนะครับ รัฐบาลเนี่ยจะรับมาในราคาที่ประกันกับชาวบ้านนะครับ แต่จะถ่ายทอดส่งออกนะครับ ไปตลาดโลกเนี่ยได้ราคาต่ำทำให้รัฐบาลขาดทุน ประการที่สองนะครับ รัฐบาลเนี่ยจะเก็บข้าวไว้ในสต็อกที่นานนะครับ ยิ่งเราเก็บนานขึ้น ราคาก็จะจะตกต่ำในการส่งออกนะครับ ก็จะตกต่ำไม่ได้ราคาที่เรารับซื้อมาทำให้รัฐบาลขาดทุนนะครับ ประการสองนะครับที่ เป็นปัญหากับนโยบายนี้นะครับ คือ ในการทำโครงการประกันราคาข้าวเนี่ยชาวบ้านเนี่ยได้รายได้ดีนะครับทำให้ ชาวนาเนี่ยมี เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จำนวนข้าวได้เพิ่มขึ้นทำให้รัฐบาลเนี่ย ได้ รับภาระค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นนะครับ แต่ถ้ารัฐบาลเนี่ยจะควบคุมตรงนี้นะครับ ก็เราก็ต้อง ชดใช้แก่ประชาชนนะครับ ว่าห้ามทำ นาเนี่ยและส่งผลผลิตที่ได้น้อยนะครับทำให้ ชาวนาเนี่ยขาดรายได้ไปหนึ่งครั้งนะครับ ต่อปีจากสองครั้งต่อปีนะครับ รัฐบาลเนี่ยต้องควบคุมการผลิตนะครับ ข้าวของชาวนาให้ได้มากที่สุดเพื่อคุ้ม ต่อชาวนาที่งดการผลิตข้าวเพิ่มขึ้นครับ
โครงการประกันราคาข้าว เป็นการประกันว่าพี่น้องชาวนาจะขายข้าวได้ไม่ต่ำกว่าหมื่นบาท แม้ราคาข้าวในท้องตลาดจะเป็น เท่าไหร่ ทางรัฐบาลก็จะชดเชยส่วนที่ขาดไปให้ ข้อดีคือเกษตรกรจะได้รับผลประโยชน์โครงการนี้มากกว่า ราคาข้าวจะเป็นไปตามกลไกตลาดไม่มีบิดเบือน ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันจากเจ้าหน้าที่รัฐมีน้อยลงมาก แม้เกิดภัยพิบัติจากน้ำท่วมหรือศัตรูพืชระบาด ชาวนาก็จะได้ส่วนต่างแม้ไม่มีผลผลิต ข้อเสียก็คือรัฐบาลจะจ่ายเงินไปสู่เกษตรกรโดยตรง ทำให้รัฐต้องจ่ายเงินเพื่อการ เป็นจำนวนมาก โดยไม่ได้อะไรกลับมา มีการแจ้งการทำนาที่เป็นเท็จ และทำให้ราคาข้าวไม่ เกินกว่า หนึ่งหมื่น บาท เพราะการจ่ายเงินส่วนต่างจ่ายให้แค่ ยี่สิบห้า ตัน ถ้าใครไม่เกินกว่า ยี่สิบห้า ตันจะไม่ได้รับส่วนต่าง คิดให้ผลผลิตข้าวที่ ห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ถ้าใครทำได้มากกว่านั้นก็ไม่ได้
ศึกษาข้อเสียของนโยบายประกันราคาข้าว นโยบายประกันราคาข้าวส่วนใหญ่มีปัญหามาจากการคอร์รัปชัน คอร์รัปชันหมายถึงการกระทำเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ที่มิชอบด้วยกฎหมายของ ตนเองและผู้อื่น ประเภทของการคอร์รัปชันมีสามประเภทดังนี้ หนึ่ง ขนาดเล็กน้อย สอง ขนาดใหญ่ สาม การให้ของการให้ของขวัญ รูปแบบการ คอร์รัปชันมีดังนี้ หนึ่ง การทุจริตโดยยักยอก สอง การทุจริตโดยจัดซื้อจัดจ้าง สาม การซื้อสิทธิ์ขายเสียงในการเลือกตั้ง
นโยบายนี้มีข้อเสียต่อความมั่นคงหลายประการ ประการแรก นโยบายนี้ให้ความช่วยเหลือกับชาวนาทุกคนที่นำข้าวมาจำนำ โดยไม่คำนึงถึงความจำเป็น ยิ่งไปกว่านั้น ชาวนาที่ยากจนที่ปลูกข้าวไว้บริโภคเอง และไม่มีผลผลิตเพียงพอสำหรับจำหน่าย ไม่ได้รับประโยชน์จาก ประโยชน์จากโครงการนี้ ประการที่สอง นโยบายนี้จะสร้างภาระด้านงบประมาณสูงมาก เนื่องจากตั้งราคาข้าวไว้สูง ทำให้มีแนวโน้มขาดทุนขาดทุนสูง ยังมีความเสียหายจากการเสื่อมคุณภาพของข้าวที่จัดเก็บไว้นาน ประการที่สาม นโยบายจำนำข้าวจะทำลายแรงจูงใจและประสิทธิภาพอันเกิดจากกลไกตลาด เพราะรัฐจะเข้ามาเป็นผู้ค้าข้าวเพียงรายเดียว นโยบายนี้จะทำให้โรงสีขาดแรงจูงใจในการปรับปรุงประสิทธิภาพ ประการที่สี่ นโยบายนี้จะทำลายความสามารถในการแข่งขันอุตสาหกรรมข้าวไทย ทำให้อุตสาหกรรมข้าวอ่อนแอลง เพราะรัฐ กลายเป็นผู้ค้ารายเดียว ขณะที่ผู้ส่งออกข้าวหรือผลิตข้าว ต้องประมูลข้าวเพื่อ ซื้อจากรัฐ ทำให้ผู้ผลิตแต่ละราย มีความเสี่ยงว่าจะสามารถนำข้าวจากรัฐเพื่อส่งมอบให้ลูกค้าในราคาปริมาณและคุณภาพที่ลูกค้าต้องการได้หรือไม่ ประการที่ห้า การดำเนินนโยบายนี้มีความเสี่ยงการทุจริต เพราะรัฐต้องจ้างเอกชนมาในดำเนินการแทนรัฐ เช่น การรับซื้อข้าว ในขณะที่ภาครัฐมีกำลังการตรวจสอบจำกัด ประการที่หก นโยบายจำนำข้าวอาจทำลายความเข้มแข็งของเครือข่ายสังคม โดยทำให้เกษตรกรเปลี่ยนจากการที่พึ่งพากันเองมาเป็นหันมาพึ่งพารัฐค่ะ
ข้อสังเกตที่ หก ครัวเรือนชาวนาทั่วประเทศไทยมีประมาณ สามจุดแปดสี่ ล้านครัวเรือน แต่ชาวนาที่เข้าโครงการจำนวนไม่ถึง เก้าแสน ครัวเรือน คำถามที่สำคัญตามมา ชาวนาที่ยากจนได้รับผลประโยชน์จากโครงการจำนำเท่าใด จำนวน สามแสนล้านบาทที่นำมาใช้ในโครงการตกไปอยู่ในมือใครบ้าง โครงการจำนำข้าวมีการรั่วไหลอย่างไรบ้าง และประเทศสูญเสียอะไรจากโครงการจำนำ ประการแรก ในบรรดาชาวนาที่ได้รับ ประโยชน์โดยตรงจากโครงการจำนำข้าว มีหลักฐานชัดเจนว่าผลประโยชน์ส่วนใหญ่ตกอยู่กับชาวนาที่มีฐานะร่ำรวย ฐานะปานกลาง และชาวนา ส่วนเล็กที่มีฐานะยากจน ซึ่ง ชาวนาส่วนใหญ่ได้รับผลประโยชน์จากโครงการนี้น้อยมาก ประการที่สอง โครงการจำนำข้าวต้องใช้เงินภาษีของประชาชนในการแทรกแซงข้าวจำนวนมาก นอกจากเงินกู้ที่ใช้ซื้อข้าวราคาตลาดจำนวน สามแสนล้านบาทต่อปี รัฐบาลยังต้องใช้เงินจำนวน สองหมื่นหกร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท ในการจ้างโรงสีเพื่อแปรสภาพข้าวเป็นข้าวสาร ประการที่สอง โครงการจำนำข้าวต้องใช้เงินภาษีประชาชนในการแทรกแซงตลาดข้าวเป็นจำนวนมาก นอกจากเงินกู้ที่ใช้ซื้อข้าวในตลาดจำนวน สามแสนล้านบาทต่อปีแล้ว รัฐบาลยังต้องใช้เงินจำนวน สองหมื่นหกร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท ในการจ้างโรงสีเพื่อแปรสภาพข้าวเปลือกเป็นข้าวสาร จ่ายค่าโกดัง ค่าแปรสภาพข้าว เพื่อตรวจสอบปริมาณคุณภาพข้าว ประการที่สาม โครงการจำนำข้าวให้เกิดการรั่วไหลและสูญความจำนวนมหาศาล เงินรั่วไหลก้อนแรกคือเงินที่ซื้อข้าวจากชาวนาบางส่วนไปยังโรงสีและชาวนาในประเทศเพื่อนบ้าน เพราะมีบางแหล่งลักลอบนำข้าวจากเพื่อนบ้านเข้ามาสวมสิทธิ์ในการจำนำ ไม่มีใครทราบว่าข้าวมาจากประเทศเพื่อนบ้านจำนวนเท่าไหร่ แต่นักวิชาการในเขมรคาดว่าจะมีข้าวจำนวนหลายแสนตันเข้ามาในประเทศไทย ถ้าลักลอบข้าวสวมสิทธิ์ ห้าแสนตัน ก็แปลว่าข้าวเงินภาษีไทยเป็นจำนวน สองพัน ล้านบาท รั่วไหลไปยังประเทศเพื่อนบ้านและโรงสีที่ทุจริต ประการที่สี่ โครงการจำนำก่อให้เกิดความเสียหายต่อสังคมและสูญเปล่า การรั่วไหลข้างต้นเป็นการถ่ายโอนภาษีจากกระเป๋าของประชาชนผู้เสียภาษีไปสู่ชาวนา โรงสีและธุรกิจที่เข้าร่วมโครงการรวมทั้งการถ่ายโอนเงินจากชาวนาและโรงสีที่เข้าร่วมโครงการทุจริตไปสู่ผู้มือผู้ทุจริต ประการสุดท้ายคือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการระบายข้าวในแต่ละปีมีสองประเด็นคือ หนึ่ง หากรัฐบาลยังคงใช้นโยบายจำนำข้าวทุกเม็ดเหมือนเดิม แต่การวางแผนระบายข้าวออกในโกดังทั้งหมด ปริมาณข้าวยังจะใกล้เคียงกับปริมาณข้าวในโกดังปีใหม่ การกระทำเช่นนี้จะทำให้ราคาข้าวในฤดูกาลใหม่สูงขึ้นเหมือนปีที่ผ่านมา ประการที่สอง หากรัฐบาลไม่อยากสะสมหนี้สาธารณะ รัฐบาลก็จะต้องขายข้าวทั้งหมดในโกดัง เพื่อให้ได้เงินนำจำนำข้าวทุกเม็ดในปีต่อไป ก่อให้เกิดปัญหาสองประการแรกๆอาจจะมีนายหน้า นักการเมืองบางคนที่หวังจำนำข้าวในฤดูกาลใหม่และนำข้าวเก่าไปให้พ่อค้าได้ประมูล สอง ประการที่สอง การระบายข้าวจะทำให้ราคาข้าวในตลาดลดลงและขาดทุนรัฐมากขึ้น
ศึกษาผลกระทบด้านลบของนโยบายประกันราคาข้าวที่มีต่อการเมืองไทย ข้อเสีย หนึ่ง รัฐต้องจ่ายเงินไปสู่เกษตรกรโดยตรง ทำให้รัฐต้องจ่ายเงินเพื่อการนี้เป็นจำนวนมากโดยที่ไม่ได้อะไรกลับมา สอง ทำให้ราคาข้าวไม่ขึ้นเกิน หนึ่งหมื่น บาท เพราะพ่อค้ารับซื้อรู้ว่าการจ่ายเงินส่วนต่างให้เกษตรกรแล้ว เหมือนรัฐกดราคาข้าวไม่ให้เกิน หนึ่งหมื่น บาท สาม การจ่ายเงินส่วนต่างจ่ายให้แค่ ยี่สิบห้า ตัน ถ้าใครได้ไม่เกินกว่า ยี่สิบห้า ตันจะไม่ได้รับส่วนต่าง สี่ ให้คิดผลข้าวที่ ห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ถ้าใครทำได้มากกว่านั้นก็ไม่ได้ ผลกระทบที่ต้องจับตามองของการปรับเปลี่ยนมาใช้มาตรการการประกันราคาข้าวมีดังนี้ หนึ่ง ราคาข้าวในประเทศ ราคาข้าวในประเทศขึ้นอยู่กับกลไกตลาด เนื่องจากข้อแตกต่างสำคัญของมาตรการรับจำนำประกันราคาข้าว คือ มาตรการการรับจำนำเป็นการดึงปริมาณข้าวออกจากตลาด โดยเฉพาะในต้นฤดูการผลิตมีปริมาณข้าวส่งออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมาก ในขณะที่ประกันราคาข้าวปริมาณข้าวทั้งหมดยังอยู่ในท้องตลาด หรืออาจกล่าวได้ว่าราคาข้าวในประเทศมีแนวผกผันมากกว่าใช้กับมาตรการการรับจำนำข้าว สำหรับในปีปกติราคาข้าวในช่วงฤดูการผลิตมีแนวโน้มลดลง และราคาสูงขึ้นในช่วงปลายฤดูการผลิต โดยรัฐบาลควบคุมการจำหน่ายปลีกข้าวสารบรรจุถุง ทำให้ผู้ประกอบการขึ้นราคาเกินกว่าเพดานที่กำหนดไว้ ซึ่งผู้ประกอบการบรรจุข้าวสารคิดว่าปริมาณข้าวที่ผู้บริโภคบรรจุข้าวสารเป็นถุงคิดเป็นร้อยละสี่สิบของผู้บริโภคข้าวสารในประเทศทั้งหมด ส่วนอีกร้อยละหกสิบเป็นผู้บริโภคข้าวสารแบ่งขายจากกระสอบค่ะสำหรับโครงการประกันรายได้ข้าวนะคะจะแบ่งออกเป็นห้าประเภท ข้าวข้าวเปลือกเจ้านะคะ ตันละหนึ่ง หนึ่งหมื่นบาท ข้าวเหนียวตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ข้าวหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ข้าวหอมนอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ข้าวหอมปทุมตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท โดยให้โดยให้เกษตรกรชาวนาขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมเกษตรหลัง ก่อน ก่อนการกำหนดหลักเกณฑ์อ้างอิง ประกาศราคาอ้างอิงทุก สิบห้า วัน ส่วนการใช้สิทธิและการจ่ายเงินนั้น เกษตรกรทำสัญญากับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ โดยโครงการผ่านจ่ายหักบัญชีกำกับ มีการดูแล มีการตั้งอนุกรรมการกำกับดูแลปัญหาต่างๆ และ มาตรการประหยัดตลาด คือการนำตลาดการผลิต การส่งเสริมผลิตข้าวอินทรีย์และข้าว จี เอ พี หรือข้าวที่ผ่านมาตรฐานการเพาะปลูก และการส่งเสริมการผลิตข้าวตลาดเฉพาะ ส่วนมาตรการระยะยาวคือการพัฒนาชาวนาให้เป็น Smart Farmer ส่วนมาตรการด้านตลาดนั้น งานเร่งด่วนคือการปรับปรุงสมดุล โดยการให้สินเชื่อและการชะลอการขาย โดยสถาบันการเกษตรและชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการค้าข้าว ในการเก็บสต็อกปรับปรุงทุกด้าน ยุทธศาสตร์ข้าวไทย และการรักษาตลาดส่งออก สอง การส่งออกข้าวไทย มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะการแข่งขันระหว่างพ่อค้าข้าวในทุกระดับ จะเพิ่มขึ้น ราคาข้าวจะเป็นไปตามกลไกของตลาด ซึ่งปริมาณการผลิตข้าวและความต้องการปริมาณข้าวนั้นจะอยู่ในตลาด โดยไม่มีการแบ่งระหว่างข้าว และเอกและเอกชนอีกต่อไป ซึ่งจะเป็นข้อดีที่ประเทศคู่ค้าข้าวไทยจะไม่มีปริมาณสต็อกข้าวของรัฐบาล นโยบาย นโยบายสต็อกข้าวของรัฐบาลจะเป็นข้อต่อรองในการกดราคารับซื้อข้าวของไทย
ตลาดข้าวส่งออกของประเทศไทยเจอความท้าทายรอบด้าน แม้ตลาดส่งออกข้าวของไทยจะเคยรุ่งเรืองมาอย่างยาวนานในอดีต แต่ในปีที่ผ่านมาการส่งออกข้าวไทยประสบกับฝันร้าย จากจำนวนปริมาณการส่งออกที่เหลือเพียง เจ็ดจุดห้าแปด ล้านตัน และเป็นยอดการส่งออกที่ต่ำที่สุดในรอบ หก ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยอดส่งออกข้าวไทย พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดยี่สาม ล้านตัน คิดเป็นเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันแปดสิบสอง ล้านบาท พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจ็ดจุดห้าแปด ล้านตัน คิดเป็นเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท มกราคมถึงมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่งจุดสี่เจ็ด ล้านตัน คิดเป็นเงิน สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท การส่งออกข้าวของไทยในปีนี้ สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยมีความกังวลว่าประเทศไทยอาจจะต้องเสียแชมป์อันดับสอง การส่งออกข้าวไทยให้กับเวียดนาม ที่มีการพัฒนาพันธุ์ข้าวให้มีความหอมนุ่มจนเป็นที่ยอมรับของตลาดโลก ข้อมูลจากสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย พบว่าไทยมีการส่งออกข้าวอันดับสอง เจ็ดจุดห้าแปด ล้านตัน ส่วนเวียดนามอันดับสาม หกจุดสามเจ็ด ล้านตัน ส่วนอินเดียอันดับหนึ่ง เก้าจุดเจ็ดเจ็ด ล้านตัน การที่ไทยส่งออกข้าวลดลงมาจาก คนทั่วโลกต้องการรับประทานข้าวที่หอมนุ่มมากขึ้น แต่เวียดนามก็มี พฤติกรรมคนทั่วโลกเริ่มเปลี่ยนไปจากการรับประทานข้าวที่แข็ง หรือข้าวอะไรก็ได้ เป็นข้าวที่มีความหอมนุ่ม ข้าวที่ประเทศไทยส่งออกไปขาย ข้าวขาว สามจุดยี่สิบเอ็ด ล้านตัน ข้าวนึ่ง สองจุดยี่สิบสาม ล้านตัน ข้าวหอมมะลิ หนึ่งจุดสี่เอ็ด ล้านตัน ข้าวหอมไทย ศูนย์จุดห้าเอ็ด ล้านตัน ข้าวเหนียว ศูนย์จุดยี่สอง ล้านตัน ห้า ประเทศที่ส่งออกข้าว สาม รายได้ของเกษตรกร การแทรกแซงตลาดข้าว โดยการใช้มาตรการประกันราคาข้าวนั้น จะมีเพียงชาวนากลุ่มเดียวเท่านั้น ที่จะทราบอย่างชัดเจนว่ารายได้ที่จะได้รับ เนื่องจากรัฐบาลจะเป็นผู้ที่จ่ายส่วนต่างระหว่างราคาประกันกับราคาตลาดให้กับชาวนา ชาวนาที่จะได้รับประกันราคานั้น ต้องเป็นชาวนาที่ขึ้นทะเบียนเท่านั้น สี่ ตลาดซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้า บทบาทของตลาดซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้า มีแนวโน้มเพิ่มความสำคัญมากขึ้น เนื่องจากบรรดาพ่อค้าข้าวต้องรับภาระความเสี่ยงในเรื่องราคา และราคาข้าวในประเทศ มีแนวโน้มผวนผันมากขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่าน การใช้มาตรการการรับจำนำ
ห้า ราคาสินค้าเกษตรอื่น ๆ มีแนวโน้มว่ารัฐบาลจะหันมาใช้มาตรการประกันราคากับการแทรกแซงตลาดสินค้าเกษตรทุกประเภท โดยเริ่มดำเนินการไปแล้วกับสินค้ามันสำปะหลังและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ทำให้คาดการณ์ได้ว่าราคาสินค้าเกษตรจะผันผวนไปตามฤดูกาล หก ภาระของรัฐบาล ประเด็นสำคัญของการปรับเปลี่ยนจากมาตรการรับจำนำข้าวมาเป็นการประกันราคาข้าวก็คือ ภาระของรัฐบาลจะลดลง โดยรัฐบาลไม่ต้องใช้เงินหมุนเวียนมากเท่ากับการรับจำนำข้าว ลดภาระค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษาสต็อกข้าว รวมทั้งยังลดภาระการตรวจสอบความถูกต้องของข้าวในสต็อกของรัฐบาล บทสรุป การปรับการปรับเปลี่ยนนโยบายข้าวของรัฐบาลนับว่าเป็นเรื่องดีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน เนื่องจากเป็นมาตรการที่เตรียมมือกับการเปิดเสรีตลาดข้าวในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตามข้อตกลงกับองค์การค้าโลก และเป็นการผลักดันให้มีการปรับปรุงนโยบายการแทรกแซงตลาดข้าวมาจากมาตรการรับจำนำเป็นมาตรการประกันราคา ทั้งนี้เพื่อลดการขาดทุนในการดำเนินมาตรการรับจำนำข้าว อย่างไรก็ตาม เป้าหมายของนโยบายประกันราคาที่จะนำมาใช้แทนมาตรการรับจำนำข้าวนั้น แม้ว่าจะช่วยลดภาระรัฐบาลในการแบกภาระสต็อกข้าว ลดความเสี่ยงของโอกาสทุจริตในแต่ละขั้นตอนของการดำเนินงาน แต่ก็ยังมีโอกาสที่รัฐบาลจะต้องใช้งบประมาณมากขึ้นในการหันมาใช้นโยบายประกันราคา โดยเฉพาะในกรณีที่ชาวนายังผลิตข้าวอย่างเต็มที่